คุณแม่คะคุณแม่พาเปลี่ยนที่ค่ะตะกี้เราคุยกันในสวนนะคะแต่วันนี้คุณแม่พาเข้าห้องที่มีหิน แล้วก็มีความเป็นโคมไฟ
อืม
แล้วก็มีความเป็นกำแพงแล้วก็คือสิ่งนี้อยู่รอบห้องเต็มไปหมดห้องนี้คือห้องอะไรคะคุณแม่ห้อง
ห้องเกลือหิมาลายัน ซึ่งมีแร่ธาตุบริสุทธิ์
ค่ะ
ยาวนานถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านปี
เกลือหิมาลายันที่ที่ธรรมดาเราเห็นเป็นกระปุกเกลือที่เขาขายไปปรุงอาหาร
อันนั้นเป็นเป็นเม็ดเกลือใช่ใช่
เป็นเม็ดเกลือคือเป็นเกลือแบบประเภทเดียวกัน
ประเภทเดียวกันเลยค่ะเพียงแต่ว่าอันเนี้ยมันถูกสไลด์ออกมาเป็นแผ่น
ค่ะ อ๋อ
มันออกมาเป็นแผ่น
อุ๊ยเอาออกมาได้ด้วย
ใช่ค่ะ เป็นแผ่นเกลือ อันนี้คือเกลือชิมดู
นะ
เค็มไหม
อืม
อืม
ไม่รู้เค็มขี้มือหรือว่าอะไรเค็มเกลือเค็มเกลือ
เค็มเกลือค่ะ เป็นเกลือที่มีอายุโดยธรรมชาติของมันที่มันเป็นพื้นโลกที่อยู่ที่ทะเล
อืม ค่ะ
แล้วก็มันเกิดความเคลื่อนไหวของผิวโลก มันก็ถูกดันขึ้นมาเป็นภูเขาเกลือ
ก็คือภูเขาเกลือนี่คือคือใหญ่
ภูเขาเกลือเลยค่ะใช่ค่ะ
มากเลยฮะแล้วก็สิ่งนี้ก็คือถูกนำมาจากภูเขาเกลือนั้น
ค่ะที่ปากีสถานค่ะ
ที่ปากีสถาน
ค่ะ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยคุณแม่ได้มีโอกาสที่จะได้เชิญไปที่กรุงอิสลามบัดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นการทำงานที่สถานทูตไทยประจำกรุงอิสลามบัดเนี่ยเชิญพวกเราไปที่ปากีสถาน แล้วก็ท่านเอกอัครราชทูตก็พาคุณแม่เนี่ยไปดูถ้ำเกลือ ซึ่งก็เป็นถ้ำที่ทางปากีสถานเนี่ยเขาขุดอุโมงค์เข้าไป
อ๋อ ในภูเขา
ในภูเขาภูเขานั่นเป็นภูเขาเกลือเลยค่ะ
โอ้ย ต้องแบบยิ่งใหญ่สวยไหมคะคุณแม่ที่ที่
คือจริงๆแล้วภูเขามันก็คือภูเขานะคะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้มีอะไรที่เรียกว่าสวย แต่พอเรานั่งรถรางเข้าไปในถ้ำเนี่ยค่ะ เราจะรู้สึกเออหายใจโล่งอะ เราอยู่ในนั้นประมาณสักสี่สิบห้านาที เราหายใจโล่ง แล้วเราก็เขาก็พาเราเดินดู เกลือมันก็จะมีเป็นชั้นๆนะคะ
ค่ะ
มาชั้นที่หนึ่งเป็นอย่างนี้ ชั้นที่สองที่สามที่สี่ที่เจ็ดอย่างเงี้ย แล้วเราก็เห็นดอกเกลือแหละมันเต็มไปหมดเลย เราก็เอามาชิม
อืม
เราก็เห็นน้ำที่มันหยดจากภูเขาเกลือมาก็เป็นคล้ายๆน้ำที่เป็นน้ำย้อยลงมาแต่เป็นเกลือ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็ได้เจอหัวหน้าททท.ที่นั่น เขาก็ตามเรามาที่ประเทศไทย
ค่ะ
เพื่อที่จะมาดูเรื่องการการทำงานของประเทศไทยนะคะ แล้วก็แวะมาที่เสถียร คุณแม่ก็ให้เขาถ่ายทำทีวี เพราะว่าที่เสถียรมันเขียวไง
ค่ะ
เขาก็ชอบ
อืม
สุดท้ายเลยเขาก็ถามว่าอยากได้อะไรที่ปากีสถาน
อืมตบเข่าฉาดแหมพูดเข้าประเด็นเลยคุณแม่ก็เลยตอบไปว่า
ใช่ อยากได้เกลือ
<laughs>
ไม่ใช่เอามาเพื่อกิน
เออไม่ใช่มาเอาเอาได้เลยมีมาหนึ่งกระปุกนี่ค่ะเกลือไม่ใช่
อ่ะไม่บอกเลยว่าเราอยากทำถ้ำเกลือ แบบที่ปากีสถานเลยแล้วเราก็อยากเอามาช่วยคน
ค่ะ
มันเป็นความตั้งใจที่เราอยากจะทำให้คนที่เวลาเข้ามาปฏิบัติในเสถียรธรรมสถานแล้วเนี่ยมันได้เข้าไปอยู่ในห้องห้องหนึ่งที่เวลาเราตามดูจิตรู้จิตที่ติดต่อทุกลมหายใจเข้าและออกของเราเนี่ยนอกจากจะมีจิตที่มีสติอารักขาแล้วเนี่ยมันได้เรื่องสุขภาพทางกายด้วย
ค่ะ อืม
เพราะเนี่ยมันมีแร่ธาตุอยู่เกือบร้อยชนิดเลยนะที่ร่างกายต้องการนะลูก
ค่ะ โอ้โห มิน่าล่ะก็เลยก็เลยอยากจะเห็นแฟชั่นอยากมองเป็นแฟชั่นหรือกระแสอะไรที่คนจะเอาเกลือหิมาหิมาลายันใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เกลือสีชมพูเนี่ยแหละเอามาทำอาหารประกอบอาหารแล้วก็เพื่อนๆก็จะใช้เกลือเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการทำอาหารแทนเกลือทั่วไปละ เลยแบบอ๋อเพราะมันมีประโยชน์มาก
ใช่อันนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของการบริโภค
ค่ะ
ของเราเนี่ยใช้หายใจเข้าไปเลย
อืม
ใช้กรณี
เดี๋ยวนะคือถ้าถ้าหนูแบบมีมีอันสิ่งนี้อยู่ที่บ้านหนึ่งแผ่นแล้วหนูก็
ไม่ได้ไม่ได้จ้ะเพราะว่ามันจะต้องมีไฟที่ทำให้ไอ้
หายใจเข้าอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้เหรอะคะ มันต้อง อ๋อ
ผลึกเกลือเนี่ยนะคะมันระเหิดออกมา
อ๋อมีหน้าละค่ะ
แล้วมันทำให้เราที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยมันหายใจคล่อง
มิก็เลยมีดูดูเข้ามาในห้องนี้แล้วรู้สึกว่าเหมือนเป็นโคมไฟหิน
เต็มไปหมดเลยค่ะ
ก็คือไม่ใช่มีไว้เพื่อความสวยงามแต่มีไว้ให้ให้เกิดการเอ่อให้ให้ผลึกเกลือมันระเหยระเหิดออก
ค่ะ แล้วมันมีอิทธิพลต่อ
อ่า
ต่อเวลาเรานั่งสมาธิในห้องนี้เราจะรู้สึกว่าตอนแรกเลยเนี่ยความร้อนในห้องนี้ประมาณ สี่สิบสี่ องศาเนี่ยนะคะมันก็รู้สึกร้อนแหละ แต่สักแป๊บเดียวอะค่ะพอเหงื่อมันเริ่มออกเนี่ยเราจะรู้สึกเย็นโดยเป็นธรรมชาติด้วยนะคะแล้วก็จะรู้สึกได้อย่างหนึ่งคือเออเราหายใจโล่งขึ้นแล้วเวลาบางคนเนี่ยแบบบางทีก็มีพลังงานเยอะนะเปอเปอทั้งหลายเนี่ยนั่งไม่นิ่งพอเข้าห้องนี้เรียบร้อยเลย
ค่ะ แล้วเหรอคะ
ทุกคนก็สงบได้อย่างรวดเร็วค่ะเพราะว่าเขาก็ต้องเฝ้าสังเกต
อ๋อ ค่ะ
หนึ่งลมหายใจเข้าที่มันระเหิดเอาไอ้ไอ้สินแร่ที่อยู่ในก้อนเกลือเนี้ย
ค่ะ
มันทำให้อะไรบ้างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเช่น ถ้าเรารู้สึกว่าเราหายใจไม่ค่อยไม่ค่อยสะดวกเนี่ยมันก็รู้สึกชัดเจนมากคือโล่งขึ้นพวก
อืม
ภูมิแพ้ทั้งหลายเนี่ยมันก็
โอ
บรรเทาอย่างเงี้ย้ค่ะ
มีประโยชน์มากขนาดนี้แล้วคุณคุณแม่ได้สิ่งนี้มาจากสเอ่อปากีสถานนี่คืออันนี้คือได้มานานแล้วยังคะ
ค่ะคุณแม่เพิ่งทำห้องนี้เสร็จเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาซึ่งเปิดค่ะเพิ่งเปิดค่ะแล้วก็เอามาเป็นคอนเทนเนอร์เลยเพื่อที่อยากจะให้คนที่มาปฏิบัติในอานาปานสติภาวนาของเราเนี่ยได้มี
ปีนี้อ๋อเหรอ ค่ะ ค่ะ
ห้องภาวนาที่อย่างน้อยเขาได้รางวัลของชีวิตน่ะ
ค่ะ
และที่นี่ก็เข้ามาแบบ free of charge เลย
ฟรีนะคะ เข้ามาฟรีนะคะ ไม่ใช่แบบว่า
ค่ะ
คือถ้าเป็นข้างนอกมี เรามีแบบนี้ในเมืองไทยไหมคะคุณแม่ ที่อื่น
ที่เขาขายกันก็คงแพงแต่ที่นี่ไม่ขาย
ไม่ขาย
ที่นี่มีไว้เพื่อช่วยแล้วก็เราก็มีหน้าที่ก็คือถ้าเผื่อว่าใครที่มีความพร้อมหรือว่ามีโอกาสที่เข้ามาแล้วเห็นประโยชน์เห็นคุณค่าของมันนะคะก็จะไปบอกต่อๆกันหรือว่าถ้าเราคิดว่าเราจะเอาอะไรไปให้คนเนี่ยเราก็จะรู้สึกเลยว่าเราก็อยากให้ของดีพี่หน่องก็มาทำบุญเอาดอกไม้เกลือเนี่ยไปให้ผู้ใหญ่เพราะว่าหนึ่งดอกที่เอาไปให้เนี่ยมันจะทำให้ผู้ใหญ่สุขภาพดีตลอดทั้งชีวิตเลยเกลือก้อนหนึ่งเนี่ยอยู่ในห้องนอนของเราได้ตลอดชีวิตในขณะเดียวกันสตางค์ที่ทำบุญนั้นก็มาเป็นห้องเกลือสำหรับที่จะให้คนที่เข้ามาที่นี่ที่สามารถมี
ค่ะ อืม สุขภาพดี
สุขภาพกายใจดีค่ะ
เออ มันไม่ มันมากกว่าสุขภาพกาย มันคือสุขภาพใจ
ใจด้วยค่ะใช่ค่ะ
ด้วยอืมดีจัง
เวลาคนมาเสถียรธรรมสถานเราก็ให้ทุกคนเข้ามาไม่ได้เรียกอะไรที่มันเป็นเรื่องของการทำธุรกิจแต่เราทำงานเป็นพุทธกิจ
ค่ะ
เรามีอะไรดีเราก็อยากแบ่งปันแล้วห้องนี้ก็เป็นห้องที่คนพูดถึงเยอะมากเพราะว่ามันมันใหญ่มากนะคะ
อ่าฮะ ใช่ใช่
แล้วมันมีส่วนของความเข้มข้นที่แบบเราค่อยๆขยับตัวเราไปนั้นเวลาเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมีคนมาล็อกเวลาที่จะเข้าเป็นกลุ่มๆกลุ่มละยี่สิบคนแล้วก็นั่งกันชวนกันปฏิบัติดีปฏิบัติชอบซึ่งดีมากบางคนอาจจะรู้สึกว่าเมื่อยล้า
อ่า
ปวดกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยเราก็มีพื้นที่ให้สำหรับนอนเลยนอนภาวนายี่สิบนาทีหนึ่งลมหายใจเข้ากายอยู่นี่ใจอยู่นี่
ค่ะ อืม
ปัจจุบันขณะรู้ทันกายรู้ทันใจเราเห็นกายกับใจเนี่ยมันเป็นหนึ่งเดียวกันในปัจจุบันขณะมีลมหายใจเป็นตัวเชื่อมเนี่ยนะคะ
อืม
เราจะหลับลึก
อืม
หลับลึกๆเลยเพราะบางคนนอนไม่ค่อยหลับค่ะ
ของหยามคงไม่ต้องขนาดนี้ค่ะ หยาคงเข้ามาแล้วล้มตัวลง <laughs> ทำการนอน อันนี้บอก อันนี้ไม่รู้เท่าทันตัวเองป่ะคะ เหนื่อยไง ช่วงนี้ทำงานหนักก็จะเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยใช่
คือถ้า
ใช่หลายคนเหนื่อย
ถ้าได้ได้เข้ามาแล้วได้สูดกลิ่นอายของ เอ่อ ห้องเกลือ ก็น่าจะหลับ
เขาใช้กันทั้งโลกอะลูกไม่ใช่เฉพาะที่เราเดี๋ยวนี้สปาเกลือมีทั้งโลกเลยแต่น่าจะต้องเสียเงินหน่อย
อ๋อ ที่ อ่า อ่า ใช่ใช่
แต่ที่นี่ก็ให้ทำเป็นกุศล
ทำเป็นกุศล
แต่เราเป็นเราเป็นบุคคลที่เชื่อว่าถ้าเราทานอะไรแล้วมันดีแล้วชีวิตมันดีเราควรจะอาหารอร่อยกินกันหลายคนเพราะที่นี่มีมีวัตถุประสงค์ไว้เลยว่าเราไม่กินคนเดียว
อืม ค่ะ
เราไม่ใช้มันคนเดียวนี่ก็ไม่ใช่ห้องส่วนตัวของคุณแม่นะคะแต่เป็นห้องที่ทุกคนเนี่ยถ้าอยู่ในกติกาของเราก็เข้ามาได้แล้วก็สามารถที่จะกำหนดมาเป็นกลุ่มก็ได้ค่ะ
ค่ะ อืม อืม
เช่นบริษัทเนี้ยเหนื่อยมากๆมาเลยเรามาหนึ่ง
ค่ะ อยากจะพาพนักงานมา
day camp
อ่า มาติดต่อ แล้วก็เด็กอืม
day camp หนึ่งวันเลย มากินอาหารในอู่ข้าวอู่น้ำ
อ่า
มาเดินเล่นนะคะมานอนกับเสียงคริสตัลโบ
อา
แล้วก็พอเดินแล้วเราก็มาภาวนากันในห้องเกลือนี้ เราดีกับคนหนึ่งคน เพื่อให้คนหนึ่งคนไปดีกับคนอีกหลายๆคน
อื
อันนี้เป็นคอนเซปต์ของที่นี่เลยค่ะ
ม ค่ะโอ้ดี
ก็อยากเชิญชวนนะคะวิสาขบูชาเนี้ยก็จะมีคนที่จองเข้ามาแล้ว
ค่ะ ค่ะ อื
ช่วงวันที่
ม
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
ค่ะ
ยี่สิบเก้า เนี่ย ก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาที่ทำงานด้วยหัวใจโพธิสัตว์ทั้งหลายก็จะกลับบ้าน
อ๋อ
เราก็เปิดบริการให้ทุกคนได้เข้ามา
ค่ะ
แล้วก็ดีกับคนหนึ่งคน เพื่อให้คนหนึ่งคนไปดีกับคนอีกหลายๆคนค่ะ
หนึ่งคน ค่ะ